สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือเรานะครับเข้าคอมพิวเตอร์นะครับผมโดยใช้เป็นโปรแกรมตัวนี้นะครับสำหรับใครที่อยากอา stream เกมพับจง พับจี ROV นะครับแล้วก็มา stream เข้าที่คอมพิวเตอร์นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับหรือทำอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับโดยใช้เป็นสายชาร์จ USB นะครับสายเดียวเลยนะครับอันนี้เป็นของเฉพาะ Android นะ iOS ผมไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่านะครับไปดูจากคลิปอื่นๆมา iOS ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับนะครับก็ลองดูนะครับถ้าใครใช้ iOS อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ให้ Download ไฟล์ตัวนี้มานะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไฟล์ Download ไว้ให้ใต้คลิปนะครับใคร Download เสร็จแล้วนะครับก็ทำตามผมเลยกดแตกไฟล์นะครับผม เมื่อทำการแตกไฟล์เสร็จก็เปิดไฟล์มานะครับก็จะมีวิธีลงบอกอยู่นะครับตรงนี้นะครับผมนี่มีสองขั้นตอนนะครับในการลงนะครับให้เรานี่ครับกดตัวนี้นะครับผม Win สามสิบสองนะครับ กดเปิดมาเลยอันนี้ก็เป็นการติดตั้งโปรแกรมนะครับส่วนขั้นตอนที่สองก็จะทำให้โปรแกรมมันสามารถปรับภาพได้นะครับให้มันชัดนะครับผมนะ นี่ครับตอนนี้ก็ติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาขั้นตอนที่สองต่อเลยดีกว่านะครับให้เปิด Easy Easy ตัวนี้มานะครับผม แล้วก็เลือกที่ สองจุด เอ็กซ์ จุด เอ็กซ์ นะครับผมกด install ไปเลยนะครับกดโอเคนะครับกด yes แล้วกดโอเคนะครับ โอเคตอนนี้โปรแกรมสำหรับเข้าหน้าจอเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวก็ไปเหลือ set setting กับหน้าจอโทรศัพท์นิดหน่อยนะครับตั้งค่าโทรศัพท์นะครับให้มันสามารถเชื่อมสาย USB เข้าคอมได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปที่หน้าจอโทรศัพท์ผมกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ผมนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ setting นะครับผม นี่สำหรับของผมเป็นหัวเว่ยนะครับรุ่น Nova ห้า ที นะครับของคนอื่นถ้าแบบอ่าทำตามแล้วมันแบบไม่ไม่เหมือนกันนะครับก็ลองพิมพ์ใน YouTube ดูนะครับวิธีเปิดอ่าเป็นนักพัฒนานะครับผมนะ โอเคก็มาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับผม ให้มาดูอ่าหมายเลขบิลนะครับผมให้เรากดตรงนี้ครับย้ำๆไปนะครับเจ็ดครั้งประมาณเจ็ดครั้งนะครับกดย้ำๆไปเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เป็นนักพัฒนานะครับมันก็จะขึ้นคุณได้เป็นนักพัฒนาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับของผมมันเป็นอยู่แล้วครับคุณก็มันก็จะขึ้นว่าคุณเป็นนักพัฒนาแล้วนะครับ ก็ถ้าใครขึ้นแบบนี้ก็โอเคแล้วครับก็จะเปิดนักพัฒนาได้แล้ว แล้วก็มาที่ระบบนะครับแล้วก็การอัปเดตนะครับ นี่มันก็จะมีขึ้นครับตัวเลือกสำหรับนักพัฒนานะครับอันนี้ก็ใครเปิดได้แล้วก็จะขึ้นแบบนี้ให้นะครับ โอเคแล้วก็เลื่อนลงมาครับก็จะมีตรงนี้ครับแก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับให้เรากดเปิดไปเลยนะครับแล้วกดตกลงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ก็คือเสียบสาย USB นะครับผมต่อกับคอมแล้วก็มาที่โทรศัพท์เรานะครับ อ่าโอเคนี่ครับผมต่อแล้วมันก็จะขึ้นให้เลือก ถ่ายโอนรูปภาพถ่ายโอนไฟล์ถ่ายชาร์จเท่านั้นก็กดถ่ายโอนไฟล์นะครับผม โอเคนี่ครับหน้าจอคอมผมก็จะขึ้นมาแล้วนะครับนี่มันจะมี ตัวนี้กดที่วิวนะครับผม กดที่วิวก็จะขึ้นแน่ขึ้นหน้าจอโทรศัพท์มาแล้วนะครับ ท่านี้นะครับก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่จะไป stream นะครับผมก็เดี๋ยวไปเซตตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมเองนะครับผมไปศึกษาเพิ่มนะครับผมไม่ได้สอนละเอียดนะครับ แต่เดี๋ยวจะมาอ่าทำวิธีเข้า โอ บี เอส ให้ดูแล้วกัน ก็กดที่ Windows Capture นะครับนี่ครับก็จะขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็เลือกตรงนี้ได้ครับว่าจะเลือกตรงไหนนะครับอันนี้ก็ไฟล์ นี่ครับ ขึ้นหน้าจอก็เดี๋ยวเปิด ROV หรือเกมอื่นๆได้นะครับผม นี่ปรับพงปรับภาพ ส่วน โอ บี เอส สำหรับ stream ก็ไปตั้งค่ากันเองนะครับผมนะ นี่เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับหน้าจอ ขึ้นโทรศัพท์นะครับ วันนี้ผมก็มาประมาณนี้นะครับผมนะถ้าสงสัยอะไรก็หรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็ สอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็คงต้องขอตัวไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ